น ก็วันนี้ อยู่กับเราอีกแล้วนะ ก็อันนี้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่านุ่นไปทำอะไรมา แต่ว่าวันนี้ก็ เดี๋ยวพามาดูกันว่าลง YouTube ยังไงนะคะ พ่อไม่อยู่ ไปนอนที่บ้านป้า อ่ะ ก็อาจจะมีแบบว่า เสียงรบกวนนิดนึง ขั้นแรกทุกคนต้องลงเข้าสมัครชื่อก่อนนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้นุ่นใจยังไม่สอนนะ อ่ะ เข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ อย่าพึ่ง เราก็ จะเห็นหน้าแบบนี้จะไม่ใช่แบบนี้นะคะ อ่ะ ให้กดลงไปตรงรูปของเรานะคะ พอกดลงไปตรงรูปของเราแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเห็นการตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีแบบว่าชื่อนะคะ เราก็ กดเข้าไปที่ชื่อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อของเราเลยค่ะ แต่ว่านุ่นจะเปลี่ยนบ่อยเกินไป อ่ะ พอเปลี่ยนเสร็จนะคะ ทุกคนนะคะก็ต้องกดเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปเลือกเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ของเราแล้วนะคะ แต่ว่ายายปิดเน็ตไปแล้วอ่ะ อือ อ่ะ คือเรานะคะจะต้องใช้งาน อยากมีช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนลงค่ะ นี่แน่นอนว่าเราจะสอนลงแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคน ไปแล้วนะ